สำหรับของที่คณะเนี่ยนะคะ อย่างแรกเลยที่เรามุ่งสร้างเนี่ยเราจะสร้างผู้นำแห่งอนาคต ซึ่งผู้นำของเราเนี่ยมี 3 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกก็คือ บัณฑิตของคณะ กลุ่มที่ 2 คืออาจารย์ และกลุ่มที่ 3 คือบุคลากรสายสนับสนุนนะคะ เพราะเรามองอย่างนี้ค่ะว่า จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั้นก่อตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะ รับใช้สังคม นั้นบัณฑิตของเราเนี่ยที่เป็นบัณฑิตทางการพยาบาลเนี่ยเราก็จะต้องไปสร้างสุขภาวะให้กับประชาชน สังคมเปลี่ยนไปทุกวัน นั้นถ้าเรายังใช้การเรียนการสอนแบบเก่าผลิตบัณฑิตแบบเก่าเนี่ยก็จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสุขภาวะของประชาชนได้ ดังนั้นเนี่ยการที่จะสร้างบัณฑิตลักษณะใหม่ เราก็ต้องปรับตั้งแต่รูปแบบการเรียนการสอน นะคะ บัณฑิตของเราต้องมีทั้งความรู้ มีความสามารถ มีคุณธรรมจริยธรรม มีความสำนึกในหน้าที่รับผิดชอบ แล้วก็ต้องแสวงหาความรู้ด้วยตัวเองได้ตลอดทั้งชีวิตเลย เพราะว่าของใหม่เกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆในสังคมเกิดขึ้นทุกวัน เพราะฉะนั้นตอนนี้คณะก้าวไปอีกก้าวหนึ่งก็คือเรากำลังจะทำเรื่องของ Project Based Learning เป็นการทำงานร่วมกับสังคมและชุมชน ในการที่เราเนี่ยจะแสวงหาหรือทำงานร่วมกับชุมชนที่จะระบุให้ได้เลยค่ะว่าปัญหาสุขภาพของประชาชนคืออะไร แล้วก็สร้างงานวิจัยหรือนวัตกรรมทางการพยาบาลที่จะแก้ปัญหาสุขภาพเหล่านั้น โดยทำงานร่วมกับชุมชน เพราะฉะนั้นบัณฑิตของเราเมื่อจบเนี่ยจะสามารถที่จะทำงานร่วมกับ หน่วยงานต่างๆ ทำงานร่วมกับชุมชน สามารถแก้ปัญหาของสังคมด้านสุขภาพได้อย่าง ถูกต้องแล้วก็จะช่วยให้ประชาชนนั้นมีสุขภาพ หรือสุขภาวะที่ยั่งยืน เนื่องในโอกาสที่จุฬาจะก้าวเข้าสู่ปีที่ 104 แห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยนะคะ ดิฉันก็ขอเชิญชวนบุคลากร นิสิต และประชาชนที่สนใจ ร่วมกันบริจาคเงินจำนวนไม่มากค่ะ 104 บาท ให้แก่ทุนจุฬาสงเคราะห์ เพื่อช่วยให้นิสิตของจุฬาทุกคนได้มีโอกาสที่จะเล่าเรียนและออกไปรับใช้สังคมได้อย่างที่เรามุ่งหวังนะคะ ช่วยกันบริจาคมากๆนะคะ